สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมสวนพี่สุนันท์นะคะ มีบอนไม้ด่างๆ ไม้เทพหลายๆ ต้นนะคะนี่นะป้าแมวพาดูก่อนนะคะอ่ะพี่สุนันท์บอกเบอร์ก่อนจ้า
จ้าศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะ เบอร์ป้านันนะคะ
ค่ะ มาเริ่มต้นที่เจ้าจักรพรรดิดีกว่าพี่สุนันท์
อ่าเจ้าจักรพรรดิเลย สวยๆเลยอ่ามีสองต้นนะ
อืม
ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ มีสามใบนะคะ ต้นนี้นะอ่าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ป้ายสวยๆเหลืองมาเลยนี่นะ สีทองมาเลยหกร้อยห้าสิบนะคะ แล้วอันนี้นพเก้านพเก้ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยๆกันเลยไม้ด่างๆนะคะ อ่าต่อด้วยสุดรักสุดรักป้านันให้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะคะสามใบกับหนึ่งหลอดนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายกันนะ พรหมพิมานป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ กระถางนี้นะ อ่าแล้วก็ต่อด้วยอ่ามหาเศรษฐีสวยๆป้ายทุกใบเลยป้านันให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ กระถางนี้นะ เท้าลำไพเท้าลำไพป้านันให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ดูนะสวยๆกันเลย มีสองกระถางนะ มีสองกระถางนะคะ ใครชอบถางไหน เอฟ มาเลย อันนี้จะเป็นเขื่อนป่าสักนะคะ เขื่อนป่าสักป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ โตขึ้นนางสวยมากเลยนะคะ เขื่อนป่าสัก ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ถางนี้นะคะ ราคาเบาๆกันเลย อ่ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงนะ เขาเป็นหน้าเขียวนะคะ เท้าลำไพต่อด้วยเท้าลำไพป้ายๆให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ
เท้าลำไพหรือเท้าจันทชน
เออ เท้าจันทชน ติดลำไพอยู่เนี่ย เท้าจันทชน ขอแก้ ขอแก้ พูดผิด เท้าจันทชน
สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่นัน
จ้าสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้เท้าลำไพนี่
ใช่ <laughs> ไปลำไพ
เออ สับสนสับสน
อืม
ทุ่งรัตนาให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบจ้าใหญ่ๆกันเลย
จ้ะ เพชรเจ็ดสีเท่าไหร่พี่นัน
เพชรเจ็ดสี เอากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท
อืมเริ่มด่างมาแล้วนะ
ป้ายเออเริ่มด่างมาแล้ว อันนี้ให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทป้าแมว
จ้ะ
ด่างเยอะหน่อย
จ้ะ
อืม สวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์ป้าแมว เทพเทวฤทธิ์ถางนี้ป้านันให้อยู่ที่
จ้ะ
อ่า แปดร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ราคาเบาๆเลยนะ มีถางเดียวกันนะคะ
จ้ะ
อ่า อันนี้เทพอัศราป้านันสวยๆเลยป้าแมว
อืมอืมอืม
อ่า ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า ให้เบาๆกันเลย
จ้ะ
อันนี้หมอยอดเดชป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท หมอยอดเดช อ่า ชมพูทวีปสวยๆป้ายๆกันเลย ให้อยู่ที่หกร้อยนะคะ ถางนี้นะ
อืมป้ายแดงมาเลย
ป้ายแดงมาเลย อ่าอันนี้ต่อด้วยอันนี้เดือนมกราคมเดือนมกราคมนะคะป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมกราคมนะ อันนี้จะเป็นเซเออะไรนะแดงสยามให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ เพชรเจ็ดสีนี่บอกไปยัง
ยัง
เดี๋ยวอันนี้เอาป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทเพชรเจ็ดสีนะคะ
อืม
อืมอันนี้ให้อยู่ที่หกร้อยบาทเอาเลือกเอาใครจะเอาไซส์ไหน
จ้ะ
อ่ารัตนพลรัตนพลอ่าป้านันมาแบ่งให้อีกถางหนึ่งให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ รัตนพล อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎป้าแมว
ยำกุหรือขุมทอง
เออขุมทอง ยอดมงกุฎอยู่ฝั่งนู้น
จ้ะ ขุมทอง
ขุมทองอ่าให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท อ่าชายชนถางนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท
จ้ะ
อืม อันนี้จะเป็นสีกาญจนาสีกาญจนาให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบอ้าวถูกถูกกันไปเลย อันนี้พัทยา พัทยาพัทยาป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะพัทยามีสองกระถางนะ อันนี้นำโชคป้าแมวนำโชคป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ
จ้ะเป็นบอลใบกลมนะคะนำโชคจ้ะ
ใช่ อ่ะทางนี้ขอหกร้อยป้ายแล้ว
จ้ะนำโชคนะคะ
นำโชคนำโชค
นี่นี่สวยๆชมพูเนี่ยอะไรเอ่ย
ชมพูนี้จะเป็นมหาโลหะให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทมหาโลหะถางนี้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ทับทิมเมืองจันทร์ป้าแมวให้อยู่ที่เอาถางนี้เอาสองร้อยห้าสิบป่ะ
จ้ะ จ้ะ
วันนี้อยากให้อันนี้จะเป็นอ่าอะไรวาสุกีให้สามร้อยบาท
จ้ะ อืมสาววาลินเท่าไหร่เอ่ยนู่น
สาววารินสาววารินถางนู้นเหรอคะเอาให้สองร้อยห้าสิบป้าแมวถางนี้นะ
จ้ะ
อันนู้นให้สามร้อย
จ้ะไซส์ใหญ่นะคะ
จ้ะ เอาพันดาวมีหลงอยู่ถางหนึ่งให้สองร้อยห้าสิบ
อืมอืม จ้ะ
อันนี้เหลืองเงินทองนาค
จ้ะ
ปึ๊บ ให้อยู่สามร้อยนะคะ
ค่ะ
อืมสวยๆกันเลย อันนี้เปิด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 อยู่นี้แก้วมังกร
จ้ะ
แก้วมังกรให้อยู่สี่ร้อยบาทนะคะใครสายเปิด
ค่ะ
แก้วมังกรแก้วมังกร อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันไอ้หวานหวานพูดไปยังอันเนี้ย
ยังยัง
อันนี้ชบาแก้วชบาแก้วเอาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะมีถางเดียวนะชบาแก้วนะคะป้านันมีแบ่งถางเดียว
แล้วอีกถังหนึ่งชื่ออะไร
อันนี้เหรอคะ
อืม
อันนี้จะเป็น สิริโชคสิริโชคให้สามร้อยห้าสิบนะคะสิริโชค
ชายชนป้ายป้ายครับพี่สุนันท์
ต้น ชายชนป้ายๆเหรอคะเอาถางนี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบจ้า
อืม จ้ะ
ให้อยู่สามร้อยห้าสิบ อันนี้ฉลองกรุงป้าแมวสวย
อืมสวยเลย
โตแล้วนะป้านันมาทยอยขายให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทฉลองกรุง
จ้ะ จ้ะ สวยสวย
อ่ะอันนี้ก็หวานเลย
อะไรเอ่ย
อันนี้หวานหวานกันเลย นวลปรางนวลปรางนะคะชื่ออย่างเพราะเลยให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทป้าแมว
จ้ะ
นวลปราง อันนี้ออมนาคออมนาคให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทเหมือนกัน
อืม
ออมนาคออมนาค อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้มีซับจ้า มีซับถางนี้ให้สามร้อยห้าสิบนะคะมาแบ่งให้หนึ่งถาง
จ้ะ
อ่าต่อไปอันนี้บอกไปแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่ะอันนี้จะเป็นที่ดาแม่กองไซส์นี้ให้อยู่ที่สองร้อย
ธิดาแม่กอง จ้ะ
สองร้อยสองร้อยอันนี้ก็หวานหวานเลยแสงประพัดสอนป้าแมว
จ้ะ
มีแค่สองกระถางนะคะใครสายหวานสี่ร้อยบาทจ้า
อืม
แสงประพัดสอน อันนี้จะเป็นนางตะเคียนไม้กาบนะคะใครชอบไม้กาบป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะนางตะเคียนนะคะสวยงาม อันนี้จะเป็นเอกราชเอกราชให้ถางนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบอ้าวป้านันแบ่งให้สองร้อยห้าสิบ
นู่นอะไร
อันนู้นเหรอคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้านันก็ลืมชื่ออีกอะสุมาอี้
จ้ะ
เป็นบอนเก่าป้าแมวสุมาอี้
จ้ะ จ้ะ
ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะมีถางเดียวนะคะสุมาอี้
จ้ะ
อันนี้จะเป็นม้าแก้วม้าแก้วให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบจ้ามีถางเดียวนะคะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะน่าจะเป็น เพชรมณฑลเพชรมณฑลก็ให้สามร้อยห้าสิบจ้า เพชรมณฑลนะคะ ตรงไหนอีกอันนี้จะเป็นพระโมกพรานะ ให้อยู่ที่
อืม ไม่ใช่
หืใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าจำผิดชื่อ
พระโมกไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
จำผิดชื่อแล้วเหรออ่ะเอาไว้ก่อนอย่างนั้นนะ
พระโมกไม่ใช่แบบนี้ อืม
ไว้ก่อนอย่างนั้นนะ น่าจะจำจำชื่อผิด เสียบชื่อผิดแล้วอย่างนั้นนะ อันนี้พญาจักรีป้าแมว
จ้ะสวยเลยเหมือนนางไหมเนาะ
อ่าสวยเลย ใช่
คล้ายนางไหมแต่ไม่ใช่นะคะเป็นพญาจักรี
คล้ายนางไหมคล้ายพระพันวษาเป็นเป็นพญาจักรี
เออเออสวย แต่เท่าไหร่จ๊ะ
ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะพญาจักรีมีสองกระถางนะ
จ้ะ จ้ะ
นี่อีกถางหนึ่งนะคะ
อืม
นี่นะถางนี้สวย
เห็นไหมคะ ลายจุดลายใบจะไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนนะอันนี้นางไหมนะคะนี่นางไหมนะ
อืม
นางไหมให้สองร้อยนะเนี่ย
จ้ะ
อืม
จ้ะเห็นไหมคะ
อืมอันนี้เทพกนกป้าแมวเทพกนกให้ร้อยห้าสิบ
จ้ะ
อืม อันนี้อ่าแม่ย่าโม
อืมสวยชื่อเพราะด้วย
เท้า
เท้ายาโม
อ่าเท้าสุราษฎร์นารี
เออเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าให้อยู่ที่สี่ร้อยค่ะ
จ้ะสวยจังเลย
สวยสวย
ค่ะมามาเด่นด้านนี้ต่ออ่ะมาด้านนี้พี่นัน
อ่ามาต่อ ต่อต่อต่อ
เนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้อ่ะเหรอคะ
ผงดารุณป่ะ
หงดารุณหงดารุณให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะกัดสีมาแล้วนะมีสองกระถางนะคะ ปนันแบ่งให้สองกระถางนะคะไลน์นี้นะ หงดารุณให้สี่ร้อยห้าสิบเอามนสวรรค์ถางนี้ใหญ่ๆเลยให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะดูใบนะคะใหญ่ๆ
จ้ะ
ต่อไปอันนี้จะเป็นรัตนบุรี รัตนบุรีป้านันให้อยู่ที่สามร้อย
จ้า
รัตนบุรี
สวยมากเลยพี่นัน
ใช่ โตขึ้นสวย อันนี้จะเป็นพริกกับเกลือ เอาถางนี้ป้านันให้ร้อยห้าสิบอ่ะ สุนทรภู่ สุนทรภู่สี่ร้อยนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า
สุชาดา
สุชาดา สุชาดาให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ใหญ่ๆกันเลยนะ กัดสีละ นี้จะเป็นทวีลาภ ทวีลาภนะคะ ทวีลาภให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นสุดปรารถนา สุดปรารถนาก็สามร้อยห้าสิบจ้า มาต้นที่ยังไม่ได้พูด มหาโลหะพูดไปยัง
พูดแล้ว
อ่า มิตรไมตรี มิตรไมตรีให้อยู่ที่สองร้อยอ่า วันนี้อยากให้สองร้อย
จ้ะ
อันนี้จะเป็น อะไรนะ สี อ่า สีเทพารักษ์ป้าแมวให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะสีเทพารักษ์มีต้นเดียว
จ้ะ จ้ะ
อะลำพูน ลำพูนป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะไซส์ใหญ่ๆเลย
อืมสวยมาก สวยจริงๆลำพูน
ไปเปลี่ยนกระถางเอาเด้อ ใหญ่ๆกันเลย อันนี้ อันนี้เอาหวานๆแล้วกัน สายหวาน อ่า วิมานชมพูป้าแมว
อืม
วิมานชมพูให้สามร้อยห้าสิบนะคะวิมานชมพู
จ้ะ สวยทุกต้นเลยบอนของพี่สุนันท์ อันนู้นชื่ออะไรอ่ะพี่สุนันท์นู่น
<laughs> ไหนอะ เนี่ยเหรอโอ้ยเดี๋ยวดูชื่อก่อนป้าแมว
จ้ะ
หลายต้นก็ลืมหมด อันนี้เหรอคะ อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
ดวงอัมพร
จ้ะ
ดวงอัมพรป้าแมวให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบจ้า
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณเขายังไม่กัดสี
เท่าไหร่ละไม่กัดสีก็ขายได้อ่ะ
อ่ะให้สองร้อยห้าสิบเลยป้าแมว
จ้ะนู่นน่ะไม้ป้ายน่ะเท่าไหร่น่ะ
ไม้ป้ายนู้นก็ลืมชื่อเหมือนกัน เอาให้สามร้อยห้าสิบเอาใครจะเอาอ่ะ
อืม จ้ะสวยมากสวย
อันนี้จะเป็น สิบหมื่นป้าแมวสิบหมื่นนั่นหน่อย
จ้ะ
เอาห้าร้อยสิบหมื่นอ่ะ
จ้ะสวยใช้สวยแล้วจ้ะ
อืม อันนี้เงินแสนนะคะ แต่คล้ายสิบหมื่นมากเลย เอาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบใครเอาต้นนี้สามร้อยห้าสิบ มาต่อกันได้ไม้กาบป้าแมวด่างๆสวยๆเลยเอาสามร้อย
ว้า อืม สวยเลยเท่าไหร่พี่นัน จ้ะไม่แพง
สามร้อยเลยสวยๆ
จ้ะ
อ่ะ อันนี้ราชินีเงิน ทางนี้ให้สามร้อยห้าสิบอ่ะ
จ้ะ
วันนี้อยากให้แบบ ไปอืม
ถูกๆเลยเนาะสวยๆเลย
แบ่งๆกันเลี้ยง อันนี้เทพศิลาพร เทพศิลาพรเป็นไม้กาบนะคะ
จ้ะ
สวยๆเลย มีลูกน้อยด้วยนะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เทพศิลาพร
จ้ะ
หลายชื่อเลยป้าแมว
อืมเยอะเลยวันเนี้ย
อ่ะ อันนี้นายจัน นายจันสามร้อยห้าสิบนะคะ
จ้ะ
อ่า นายทองแก้ว ต่อด้วยนายทองแก้ว เดี๋ยวดูใบก่อน ผิดใบ นี่นี่นายทองแก้ว นายทองแก้วก็สามร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะจะเป็นองคุริมานองคุริมานให้อยู่ที่สามร้อยอ่ะสวยๆกันเลย
จ้าสวยมากพี่นันสวยจริง
สวยมากเลย
แต่ไปด้านนู้นพี่นันมีมีลูกไม้
อ่ะ อ่ะ
ถ้ามาด้านนี้นะคะ เป็นลูกไม้ของพี่สุนันนะคะ นี่นะเดี๋ยวพี่วันนี้พี่สุนันจะขายราคาให้ถูกๆเลยนะคะ ลูกไม้ต้นสวยๆเลยนะ
อ่าสำหรับตู้นี้นะคะสำหรับถาดนี้ต้องว่าอย่างนี้
ใช่
อ่างนี้ป้านันให้ต้นละห้าสิบบาทเลย
นะคะ นี่นะคะจะโทรมาถามพี่สุนันได้นะคะ
อ่า สำหรับอ่า
ทุกกระถางนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะนี่นะป้าแมวพาดูนะ เดี๋ยววิดีโอคอล add ไลน์มาหาพี่สุนันได้นะคะ กระถางละห้าสิบบาททุกกระถางนะ มาตู้นี้นะคะ มาด้านนี้นี่นะป้าแมวให้ดูชัดๆนะ พี่สุนันขายกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่ะเมื่อกี้นี่ห้าสิบแล้วมาฝั่งนี้ที่เจ็ดสิบบาทนะ ดูนะ กระถางละเจ็ดสิบสามกระถางสองร้อยบาทใช่ไหมพี่สุนันท์
ใช่
นี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะ
สวยๆทุกต้นเลยนะคะ
นี่นะของพี่สุนันท์นะ
นะสวยๆกันทั้งนั้นเลย
อืมนี่นะคะ มีใบแปลกๆด้วยนะคะเดี๋ยวโทรมาหาพี่สุนันท์ได้นะคะ
อืม เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยนะคะ
นะป้าแมว
เลือกเราจะต้องพูดเหมือนอันนี้
นี่นะคะป้าแมวพาดูต้นแม่ของพี่สุนันท์นะ สวยทุกต้นเลยค่ะนี่อะไรเนี่ยพี่สุนันท์
อันนี้จะเป็นรวยทรัพย์ยังไม่ได้ผ่าป้าแมวยังไม่มีจำนวน
อืม ต้นแม่เนาะอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะต้นต้นแม่แบบเนี้ย
อันนั้นจะเป็นเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะว่าอะไรวะเทพเทพ
ที่พี่สุนันท์ขายบ่อยๆเทพทรงทานหรือเทพทรงศิลป์
เทพทรงศิลป์ตรงนั้นเทพทรงศิลป์
นี่นะคะต้นแม่นะสวยมากนะคะ
อืม
นี่บนของบ้านพี่สุนันท์นะคะ มีแต่ต้นแม่ใหญ่ๆเยอะเลยนี่นะคะ
ยังไม่ได้ผ่ารอผ่าทั้งนั้นเลยป้าแมว
อืม สวยๆทุกกระถางนะคะ
รอผ่าทุก
ท่าน
นั่นแหละ
ท่านผู้ชมที่เคารพคะที่ซื้อบอนสีพี่สุนันท์ไปอ่ะต้นแม่ของพี่สุนันท์มีแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมเออบ้านเราเหมือนของพี่สุนันท์ไหมถามพี่สุนันท์ได้นะคะ ต้นนี้ชื่ออะไรแบบเราจำไม่ได้นะนี่ป้าแมวบอกนะป้าแมวพาดูนะคะ บ้านพี่สุนันท์นะคะคือ ต้นแม่นะคะนี่
เลาะบ้านก็มีอีกเยอะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีของพี่สุนันท์นะคะ
อ่าบอกเบอร์โทรด้วย
อ่ะพี่นันท์บอกเบอร์โทรมา
อ่าเบอร์โทรพ่วงท้ายนะคะศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะโทรมาเบอร์นี้
ค่ะ
add ไลน์มาเบอร์นี้กันเลยนะคะ
นี่นะคะพี่สุนันท์นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า